ยังน้อยกว่าคลอปป์เยอะ เปิดค่าจ้างสล็อตที่ลิเวอร์พูลเผยมีลุ้นได้เพิ่มอีก หลังจ่อพาทีมคว้าแชมป์ตั้งแต่ปีแรกดิดอิดแอนฟิน เว็บไซต์ข่าวสารเกี่ยวกับลิเวอร์พูลชื่อดัง เผยข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ที่กำลังพาทีมเข้าใกล้กับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2024-25 ตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาคุมทีม เวลานี้ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมโดยอาร์เนอร์สล็อตนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกที่ 67 คะแนนจาก 28 นัด ทิ้งห่างอาร์เซนอลอันดับ 2 ถึง 13 แต้ม แม้ยังแข่งมากกว่า 1 เกมก็ตาม แต่ปืนใหญ่ก็เหลือโปรแกรมอีกแค่ 11 นัด มีโอกาสสูงที่หงส์แดง จะได้ชูถ้วยแชมป์ต่อจากครั้งล่าสุดในฤดูกาล 2019-20 ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าอาร์เนอร์สล็อตได้รับค่าจ้างกับลิเวอร์พูลตามรายงานของเดอะเทเลกราฟสื่อชั้นนำของเนเธอร์แลนด์ ปีละ 8 ล้านยูโร หรือคิดเป็นเงินอังกฤษประมาณ 6.6 ล้านปอนด์ 283.8 ล้านบาท เมื่อคิดออกมาเป็นค่าเหนื่อยรายสัปดาห์แบบเดียวกับที่นักเตะได้รับ เท่ากับว่าอาร์เนอร์สล็อตได้ค่าจ้างจากลิเวอร์พูลประมาณสัปดาห์ละ 127,000 ปอนด์ 5.46 ล้านบาท โดยมีสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์จนถึงเดือนมิถุนายนปี 2027